ผู้หญิงคือผู้สร้างผู้ให้โอกาสผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
กลับมาสู่รายการภัยผู้หญิงกับดิฉันประไพยั่งยืนนะคะ ใน วิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด วิทยุกรมประชาสัมพันธ์และที่สำคัญนำไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งที่ ยี่สิบสี่ New ออนไลน์โดยบรรณาธิการสมัยนิคุณรำนะคะและก็ทางออกทาง เฟซบุ๊ก ของวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด นะคะวิทยุเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยของภาคกลางนะคะโดยวันนี้มีช่างเทคนิคมีผู้บุญธรรมทองน้อยเป็นช่างเทคนิคของเรานะคะต้องขอบคุณมากและก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะที่ไม่สามารถไปจัดรายการที่สถานีได้ทางนี้เพราะติดภารกิจอยู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้อย่าลืมนะคะอยากให้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะแล้วก็ถ้าเราสุขภาพดีทุกอย่างก็จะปลอดภัย นะคะอีกเรื่องนึงที่เราเกริ่นไปในช่วงที่แล้วบอกว่าจะเล่าสู่กันฟังเรื่องการสิทธิในการลาคลอดและการเลี้ยงดูบุตรของแต่ละประเทศนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัวและการสร้างชาติให้มั่นคงและยั่งยืนนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสังคมปัจจุบันผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่แม้ต้องเลี้ยงดูบุตรซึ่งยังเล็กอยู่ก็ต้องทำงานด้วยเพราะว่าในแต่ละประเทศมีค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะกฎหมายของหลายประเทศจึงให้สิทธิการลาคลอดเพื่อให้ มีเวลาในการเลี้ยงดูบุตรได้โดยไม่ต้องออกจากงานและก็ยังได้รับเงินเดือนในช่วงระยะของลาคลอดตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปดูกันนะว่าประเทศไหนบ้างเป็นสิทธิแต่ละต่างกันเมืองไทยก็กำลังหารือกันอยู่ในที่รัฐสภานะคะโดยสภาผู้แทนราษฎรกำลังหารือของเรื่องนี้ว่าเราจะ ดูแลหรือว่าจะรณรงค์ยังไงให้ประชากร เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้สังคมทั่วโลกกำลังจะเข้าสู่ภาวะของผู้สูงวัยซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยไปเราก็จะขาดแรงงานขาดทุกอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญในการสร้างชาติแต่ละประเทศเนี่ยพอเราขาดแรงงานขาดการพัฒนาประเทศเนี่ยเราจะมีแต่ผู้สูงวัยผู้สูงวัยอย่างตัวดิฉันเองนะคะไม่พูดถึงพี่บุญธรรมนะพี่บุญธรรมยังไม่สูงวัยนะคะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะทำไมรายการเราถึงเน้นย้ำเรื่องสุขภาพก็เพราะเป็นอย่างนี้นะคะถามว่ารายละเอียดของสิทธิการลาคลอดในแต่ละประเทศแตกต่างกันอย่างไรบ้างเช่นญี่ปุ่นนะคะประเทศแรกที่ดิฉันจะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังในรายการนะญี่ปุ่นนั้นมารดาลาคลอดได้หกสัปดาห์นะคะ หกสัปดาห์นะคะหลังคลอดได้ลาอีกสี่สัปดาห์ก็คือก่อนคลอดหกสัปดาห์หลังอีกแปดสัปดาห์นะคะและมาลาเลี้ยงบุตรได้อีกหนึ่งปีเขาให้โอกาสบ้างนะคะหาก หากหาเนสเซอรี่ไม่ได้นะคะก็สามารถลาต่อได้อีกหนึ่งปีนะคะนี่สำคัญที่สุดนะคะนี่ของญี่ปุ่นนะคะก่อนคลอดหกสัปดาห์ นะคะหลังคลอดอีกแปดสัปดาห์และก็ถ้าหาที่เลี้ยงไม่ได้นะคะให้ลาอีกปีนี่ของญี่ปุ่นนะคะไปดูของอีกประเทศหนึ่งญี่ปุ่นเอเชียนี่เองที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันอีกประเทศหนึ่งก็คือที่ฟินแลนด์ฟินแลนด์ให้สิทธิ์การลาคลอดได้นะคะให้สิทธิ์ลาคลอดได้ หนึ่งร้อยห้าวันทำการแต่ละประเทศกฎหมายมันต่างกันนะคะที่นั่นเองที่ไล่เป็นสัปดาห์หรือไล่เป็นวันนั้นเพราะว่าตามกฎหมายของแต่ละประเทศนะคะ ของฟินแลนด์ให้ลาคลอดได้หนึ่งร้อยห้าวันทำการแบ่งเป็นสามสิบหรือสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบวันก่อนกำหนดลาคลอดและเจ็ดสิบวันหลังกำหนดลาคลอดก็คือหนึ่งร้อยห้าวันทั้งก่อนและหลังนะคะแต่ถ้าก่อนคลอดเขาให้สามสิบวันหลังคลอดเขาให้เจ็ดสิบห้าวันนะคะ หลังกำหนดการคลอดสิทธิการลาเลี้ยงบุตรได้อีกหนึ่งร้อย ห้าสิบแปดวัน คือในเมื่อหนึ่งร้อยห้าวันแล้วตั้งก่อนและหลังแต่ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งร้อยห้าวันแล้วเรายังไม่สามารถหาคนเลี้ยงดูได้ก็เราสามารถลาได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันและยังมีสิทธิ์ลา ดูแลบุตรเพิ่มเติมได้จนครบสามปีนี่ของฟินแลนด์นะคะ ลาได้ทั้งก่อนและก็หลังและถ้าเกิดหาคนไม่ได้ก็ลาเพิ่มได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันและก็สามารถที่จะลามาดูแลบุตรได้อีกจนครบสามปีหมายถึงว่าลาแบบเป็นช่วงๆอะค่ะ นี่ก็คือภายใต้กฎหมายของแต่ละประเทศนะคะไปดูสวีเดนนะคะนี่ของเมื่อกี้ของฟินแลนด์ของญี่ปุ่นไปแล้วนะคะของสวีเดนนั้นมารดาลาคลอดได้ก่อนกำหนดคลอดเจ็ดสัปดาห์ก่อนกำหนดคลอดนะคะ โดยหลักแล้วคนทั่วไปจะคลอดกันอยู่ที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสัปดาห์นะคะหรือสามสิบห้าสัปดาห์นะคะแต่ของสวีเดนบอกว่าก่อนกำหนดคลอดเขาให้ลาได้เจ็ดสัปดาห์ หลังคลอดอีกเจ็ดสัปดาห์ก็คือหน้า ก่อนคลอดเจ็ดสัปดาห์หลังคลอดอีกเจ็ดสัปดาห์นะคะและสามารถลาเพื่อเลี้ยงดูบุตรได้อีกสี่ร้อย แปดสิบวัน สี่ร้อยแปดสิบวันนะคะ คือพอคลอดเสร็จแล้วก็สามารถลาได้อีกสี่ร้อยแปดสิบวันโอ้โหปีกว่าๆนะปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าสี่ร้อยแปดสิบวันก็คือปีกว่านี่คือของสวีเดนเขาให้ความสำคัญกับ ครอบครัวมากโดยเฉพาะคนเป็นแม่และก็สิทธิของผู้ชายก็อาจจะสามารถลาได้เช่นกันนะคะนี่ของสวีเดนนะคะสำหรับประเทศไทยกฎหมายแรงงานให้ลูกจ้างสามารถลาคลอดได้กี่วันรู้ไหมคะ ประเทศไทยให้ได้เก้าสิบแปดวัน เก้าสิบแปด วันนะคะก็คือสามเดือนกว่าๆนิดนึงนะคะของประเทศไทยนะคะน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะคะกฎหมายในแต่ละประเทศยังให้สิทธิ์ในการลาคลอดหรือลาเลี้ยงบุตรได้แก่บิดามารดาด้วยเพื่อช่วยในการดูแล มารดาและลูกน้อยระหว่างคลอดเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวดิฉันย้ำนะคะคำว่าเรื่องของครอบครัวตั้งแต่ในช่วงที่แล้วว่าปัญหาต่างๆยาเสพติดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเราถ้าครอบครัวเรา ไม่มีกิจกรรมหรือความสัมพันธ์ที่ดีกันนะคะ ในครอบครัวและส่งเสริมนโยบายของภาครัฐให้ประชาชนมีบุตร ไป ด้วย มากๆอะค่ะส่งเสริมให้ประชาชนของเขามีบุตรไปด้วยในตัวนี่ก็คือนโยบายต่างๆนะคะญี่ปุ่นให้สิทธิการลาเลี้ยงดูบุตรได้สี่สัปดาห์ในช่วงแปดสัปดาห์แรกหลังจากคลอดแล้วทั้งหาบิดามารดาทำงานทั้งคู่นะคะถ้าหากบิดามารดาทำงานทั้งคู่สามารถลาได้สี่สัปดาห์นะคะและหากบิดามารดาเป็นฝ่ายที่ต้องลาเพื่อเลี้ยงดูบุตรก็ สามารถลาได้ถึงสิบสองเดือน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองดูนะคะว่าเยอะไหมแม้พ้นช่วงเวลาการลาเพื่อเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ยังสามารถลาเพื่อพาบุตรไปพบแพทย์ได้ห้าวันต่อปี โอ้ของเขาลงรายละเอียดขนาดนั้นนะคะสมมติว่าลาคลอดครบแล้วแล้วก็ลูกเราป่วย ในญี่ปุ่นนะคะก็สามารถต่อปีสามารถลาเพื่อพาลูกไปหาหมอไปพบแพทย์ได้ห้าวันต่อปีเขาแยกกันแล้วนะคะกับกับการลาคลอดอันนี้ลาเพื่อพาไปหาหมอสำหรับฟินแลนด์นะคะ ให้สิทธิบิดามารดาลาเพื่อดูแล บุตรคลอดได้สูงสุดถึงสี่สิบห้าวันให้สิทธิบิดานะบิดาก็คือพ่อนะคะเมื่อกี้พูดถึงแม่ในการลาแล้วก็ท้องเนี่ยนี่คือพ่อนะคะพ่อสามารถลา ดูแลบุตรได้ห้าสิบสี่วันทำการโดยในระหว่างนี้สามารถอยู่บ้านในช่วง เดียวกับมารดาได้ถึงสิบแปดวันหมายถึงว่าลาพร้อมกันถ้าทำงานที่เดียวกันความหมายก็คือถ้าทำงานที่เดียวกัน พ่อก็สามารถลาได้แม่ก็สามารถลาได้สิบแปดวันนะคะถ้าทำงานคนละที่กันโอเคมันไม่แล้วแต่เรื่องของกฎหมายนะคะ แล้วกฎหมายก็คือภรรยาก็ลาได้สามีก็ลาได้แต่ถ้าทำงานที่เดียวกันแน่นอนว่าต้องลาทั้งสองคนถูกไหมคะ คือสิบแปดวันและสามารถลาเพื่อดูแลบุตรนะคะ ได้ต่อหลังจากที่พ้นช่วงระยะเวลาคลอดของมารดาแล้วสูงสุดนะคะที่ของฟินแลนด์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันทำการนะคะเฉพาะบิดานะคะพูดถึงผู้ชายนะคะตอนนี้พูดถึงผู้ชายสวีเดนให้สิทธิบิดาลาคลอดได้หนึ่งร้อยสี่สิบวันโดยนับจากวันลารวมกันของมารดา นะคะรวมกันของมารดานะคะนี่คือของ บิดานะสวีเดนนะคะสำหรับประเทศไทยนั้นข้าราชการรวมถึงพนักงานราชการมีสิทธิ์ลาคลอดได้สิบห้าวัน ทำการแต่สำหรับกรณีของเอกชนยังไม่มีกฎหมายรองรับสิทธิในเรื่องนี้มีเพียงการขอความร่วมมือให้นายจ้างใช้ดุลพินิจในการพิจารณากำหนดวันลาที่เป็นสวัสดิการของบิดาของไทยถ้าคุณเป็นข้าราชการนะคะ อันนี้บอกไว้เลยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะที่ชมผ่านรายการภัยผู้หญิงถ้าคุณเป็นข้าราชการของรัฐนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะบิดานะคะผู้ชายสามารถมีสิทธิ์ลาได้สิบห้าวัน เพื่อดูแลภรรยาและลูกในช่วงหลังคลอดนะคะ แต่ถ้าเป็นเอกชนไม่ได้นะคะ เขายังไม่มีเพียงแต่ขอความร่วมมือได้ นะคะนี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับสิทธิการลาเพื่อเลี้ยงดู เด็กแรกเกิดคือการให้สวีเดนให้สิทธิบิดาลาโดยยังไม่ได้รับค่าจ้างเป็นประเทศแรกของโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะนี่ปีเท่าไหร่แล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ประกาศใช้กฎหมายซึ่งมีผลบังคับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนี่คือการลาสูงสุดสามเดือนนะคะคุณปู่คุณย่านะที่ล่าสุดนะคะของสวีเดนคุณปู่คุณย่าก็มีสิทธิ์ลาได้สามเดือนนะคะ หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะสิทธิ์ในการลาสูงสุดสามเดือนของคุณปู่คุณย่าของสวีเดนนะคะเพื่อเลี้ยงดูหลานในช่วงอายุ ขวบปีแรก โดยยังได้รับค่าจ้างเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ การเลี้ยงดูของบิดามารดาดิฉันย้ำนะคะสวีเดนเป็นประเทศที่อนุญาตให้ คุณปู่ grandfather grandmother เนี่ยนะคุณย่า คุณตาคุณยาย ลาเพื่อเลี้ยงดูหลานได้สูงสุดสามเดือน ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่สะดวกหรือพ่อแม่ไปทำงานแล้วคุณปู่คุณย่ามีสิทธิ์ในการลาเลี้ยงดูหลานน่าจะไปเกิดที่นั่นนะคะหรือใครน่าจะเป็นนั่นแต่ว่าที่นั่นคือค่าครองชีพจะสูงย้ำนะคะค่าครองชีพจะสูงและก็จำนวนประชากรของเขาน้อยสังคมของเขาผู้สูงวัยมากกว่าประเทศไทยนะคะนี่ก็คือเล่าสู่กันฟังพอดีมีโอกาสได้อ่านเรื่องของกฎหมายในเรื่องของสิทธิการลาบุตรดิฉันย้ำสาเหตุที่ชวนคุยเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของปัญหาของ คน ปัญหาของสังคมหรือครอบครัวเริ่มมีความผูกพันกันน้อยลงพอมีความผูกพันกันน้อยลงมีการทำกิจกรรมกันน้อยลงโอกาสที่ยาเสพติดหรือสิ่งไม่ดีโอกาสที่พนันออนไลน์โอกาสที่ยาเสพติดจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเด็กและคนในครอบครัวมากขึ้นแต่ถ้าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวดีดีโอกาสที่ยาเสพติดจะเข้ามาเกี่ยวข้องน้อยลงนะคะเมื่อไหร่ยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องกับบุตรหลานของคุณ ของคุณนะคะ เดือดร้อนเมื่อนั้นแหละค่ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่โอกาสที่ถามว่าเดือดร้อนทางตรงทางอ้อมแล้วแต่แต่ละคนถ้าเป็นพ่อแม่ก็อาจจะเป็นเดือดร้อนทางตรงถ้าเป็นคุณปู่คุณยายก็อาจจะเดือดร้อนทางอ้อมนะคะ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะภายใต้กฎหมายฉบับดังกล่าวนะคะบิดามารดายังสามารถโอนวันลาได้นะนี่คือของสวีเดนนะคะย้ำนะคะโอนวันลานะคะโดยได้รับค่าจ้างแก่ปู่ย่าตายายของเด็กได้กรณีของบิดามารดาที่เลี้ยงดูบุตรด้วยกันนะคะสามารถโอนได้สูงสุดถึงสี่สิบห้าวันเขาเขียนกฎหมายละเอียดขนาดนี้นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองดูนะคะ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เป็นว่าเออเป็น เป็นเรื่องที่ควรจะรับรู้ว่าเออแต่ละประเทศก็เป็นยังไงในการส่งเสริมการ มีบุตรนะคะเพราะว่าการ ทรัพยากรมนุษย์ เป็นทรัพยากรที่มีมูลค่ามากถ้ามนุษย์คนนั้นมีความสามารถมนุษย์คนนั้นเป็นคนเก่งมนุษย์คนนั้นสามารถ สร้างประเทศชาติสร้างคุณงามความดีให้กับสังคมได้นะคะย้ำที่สุดนะคะ ว่ามีคุณค่ามากมายมหาศาลสิงคโปร์ประเทศเขาไม่มีทรัพยากรอย่างอื่นใดเลยมีแต่ทรัพยากรมนุษย์ที่เขาส่งไปลงทุนที่โน่นส่งไปลงทุนที่นี่ส่งไปทำงานที่โน่นมาทำงานเมืองไทยอาจจะแค่ชั่วโมงเดียวเพื่อมาเป็นที่ปรึกษาประเมินอะไรเขาก็ได้ ค่าแรงไปเป็นล้านบางทีเราส่งแรงงานไปต่างประเทศเราอาจจะส่งไปสักประมาณหมื่นคนแสนคนจึงจะได้มาเป็นล้านล้านบาทแต่ว่าของเขาส่งมาแค่คนเดียวก็อาจจะได้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็คืออยากจะบอกว่าภายใต้กฎหมายของแต่ละประเทศในเรื่องสิทธิการลา คลอดบุตรการส่งเสริมให้คนในประเทศของเขามีบุตรนะคะบางประเทศถึงขนาดที่ว่า ไอ้นี่สิทธิการลานะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสดิฉันจะนำเอาข้อมูลบางประเทศส่งเสริมให้ว่าถ้าใครมีบุตรได้กี่คนแล้วก็วางแผนในขนาดว่าก่อนมีบุตรรัฐจะสนับสนุนอะไรบ้าง นะคะ ความแตกต่างของ ของกฎหมายแต่ละประเทศอยู่ที่ใครอยู่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์ช่วยกันดูแลทรัพยากรของชาตินะคะช่วยกันสร้างช่วยกันสนับสนุนเรื่องการศึกษาที่สำคัญที่สุดอยากฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะใครที่มีบุตรหลานย้ำให้สนับสนุนเรื่องการศึกษาพยายามให้เขามีศึกษาอย่างการศึกษาอย่างน้อยนะคะ คุณควรจะจบการศึกษาภาคบังคับและก็มีวิชาชีพติดตัวในการทำงานในการเลี้ยงชีพ จบแล้วทำงานก็ต้องเรียนต่อนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนา skill พัฒนาสมองในการทำงานนะคะเพราะว่าการทำงานดิฉันเคยพูดในรายการหลายรอบแล้วนะคะการทำงานของมนุษย์แบ่งเป็นสองประเภทนะคะคือเป็นผู้ใช้แรงงานหรือผู้ใช้สมองในผู้ใช้แรงงานก็มีแรงงานขั้นต่ำแรงงานช่างฝีมือแรงงานต่างๆผู้ใช้สมองก็เหมือนกันมีเขต A เขต B เขต C คุณใช้สมองแบบไหน ทุกๆสิ่งทุกอย่างมีแบ่งกันเป็นหมดนะคะเราอยากเป็นคนทำงานแบบไหนเราอยู่ที่ตัวเราเองว่าเรามีการพัฒนามีการเรียนรู้มีการศึกษาแค่ไหนไม่นั้นเขาจะแบ่งเป็นวิชาสาขาเฉพาะเหรอคะพวกวิชาชีพที่ใช้ได้จากวันที่ เรียนจบวิชาแพทย์วิชาแพทย์นะคะทั่วโลกใช้ตำราเดียวกันนะคะย้ำกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะทั่วโลกใช้ตำราเดียวกันคำว่าเป็นแพทย์เป็นเป็นตั้งแต่ที่เราได้รับใบประกาศแล้วเป็นตั้งแต่เราเรียนจบแพทย์แล้วใช้ได้จน วาระสุดท้าย วิชาการบัญชีก็เหมือนกันนี่ก็คือสิ่งหนึ่งเป็นวิชาชีพที่สามารถจะพัฒนาอยากบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะ คนในครอบครัวเรา ทุกครอบครัวที่ฟังรายการภัยผู้หญิงอยู่ พยายามสนับสนุนเรื่องการศึกษาให้กับลูกนะคะการศึกษาให้กับลูกสาวบางคนบอกว่าครอบครัวดิฉันยากจนจะทำยังไงอ่ะทุนมีเยอะแยะไปค่ะถ้าเรามีความรู้มีความชำนาญเรามีความสามารถ เรามีทุนได้เยอะแยะ คุณไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษาโรงเรียนนั่นแหละค่ะปรึกษาครูแนะแนวนะคะว่าจะทำยังไงให้ลูกเราได้รับทุนนะคะแล้วก็พอเข้าเรียนในระดับมัธยมก็มีสามารถกู้กยศได้สามารถที่จะหาโอกาสที่จะเรียนได้นะคะอยากจะบอกพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าว่าเออต้องให้พาลูกไปโน่นไปนี่พยายามรณรงค์เขาให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษานะคะการศึกษาสามารถสร้างคนได้สร้างชาติได้แล้วก็สร้างโลกนี้ได้นะคะทำไมดิฉันพูดถึงว่าสร้างโลกนี้ได้ คนรุ่นใหม่นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เขาอยู่ที่ไหนก็สามารถไปทำงานได้ทั่วโลกนะคะทุกทุกวันนี้แค่หนึ่งวินาทีแค่หนึ่งนาทีก็ได้เอาหนึ่งวินาทีจะเร็วไปแค่หนึ่งนาทีคุณก็สามารถที่จะรู้เรื่องของประเทศอื่นๆในทั่วโลกถามว่าดิฉันไปสวีเดนเหรอคะดิฉันไม่เคยได้ไปค่ะญี่ปุ่นเนี่ยเคยได้ไปฟินแลนด์เนี่ยเคยไม่เคยได้ไปค่ะ ไปแค่สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนยังไม่เคยได้ไปดิฉันยังรู้ข้อมูลด้วยเพราะว่าอะไรศึกษาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะว่า สิทธิการลาคลอดของแต่ละประเทศเป็นแบบไหนเพื่อจะบอกกับท่านผู้ฟังว่าท่านผู้ชมในการ เป็นข้อมูลนะคะแล้วก็เพื่อจะดึงดูดทุกๆคนว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องดูแลคนในครอบครัวให้ห่างไกลยาเสพติดให้มากที่สุดนะคะเพื่อจะได้มีโอกาสที่จะพัฒนาส่งเสริมลูกคุณให้มีความรู้และก็สามารถเลี้ยงดู ตัวเขาเองได้นะคะ เลี้ยงดูตัวเขาเองได้และก็สามารถรักษาประเทศชาติของเราให้อยู่ คงต่อไปได้ทำไมพูดอย่างนี้นะคะหลายๆประเทศนะคะถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเราไปดูหลายๆประเทศนะคะสิ้นชาติก็มีไม่มีประเทศของตัวเราเองก็มีเราไม่อยากยกตัวอย่างนะคะเพราะว่าใกล้ๆเมืองเราเนี่ยก็มีนะคะเราได้ยินแต่เชื้อสายเชื้อสายมอญถูกไหมคะเชื้อสายบางเชื้อสายแต่ก็ไม่มีประเทศของเขาอยู่อะค่ะ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะช่วยกันให้ความสำคัญในการศึกษากับคนในครอบครัวและรักครอบครัวให้มากๆนะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วขอบคุณพี่ บุญธรรมทองน้อยนะคะที่เป็นช่างเทคนิคของเราขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการภัยผู้หญิงด้วยดีตลอดมาไว้มีโอกาสดีๆแล้วก็ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรดิฉันจะไปจัดรายการที่สถานีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ